สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิ คลิปนี้จะมาสอนพับกลีบผกากรองนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ฉีกใบตองกว้างหนึ่งนิ้วครับ แล้วตัดให้ได้ความยาวแปดนิ้วครับ จากนั้นพับครึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อหาจุดกึ่งกลางนะครับ แล้วกดลงไปนะครับ เมื่อได้จุดกึ่งกลางแล้วนะครับ พับด้านซ้ายเฉียงลงมาแบบนี้นะครับ จากนั้นพับด้านขวาเฉียงลงมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพับเข้าหากันแบบนี้นะครับ จากนั้นพับจากจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ พับเฉียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ ให้มุม ให้มุมตรงนี้ครับ ชนกับมุมตรงนี้พอดีนะครับ เสร็จแล้วพับเฉียงลงมาครับ พับเฉียงลงมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพับลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันครับ พับเฉียงขึ้นครับ พับตรงออกแบบนี้นะครับ ตรงออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พับลงครับ กลีบผกากรองนะครับ กลีบนี้ขั้นตอนต่อไปครับ เป็นขั้นตอนการนำเอากลีบผกากรองมาเย็บต่อกันเป็นเส้นนะครับ สวมจากด้านหลังแบบนี้นะครับ จะมีช่องด้านหลังอยู่ช่องนี้นะครับ เราใช้กลีบแหลมฝั่งนี้เสียบเข้าไปนะครับ กับช่องนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเมื่อเสียบเข้าช่องพอดีจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเย็บตรึงด้วยเข็มกับด้ายครับ แบบนี้นะครับ กลีบนี้จะพับยากหน่อยนะครับ ขั้นตอนจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้างครับ ด้านหน้าครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ